พุทธศาสนาเนี่ยเชื่อเรื่องบาปบุญ เรื่องกรรมเวร เรื่องทำอย่างไรจะได้อย่างนั้น ทำดีก็จะได้ดีทำไม่ดีก็จะได้ไม่ดีแล้วก็รู้ว่าสุขทุกข์อยู่ที่ใจ ไม่มีใครบันดาลพุทธเจ้า ทรงรู้ว่าโลกนี้ไม่มีใครบันดาลนอกจาก ความดีที่ตัวเองทำความดีคนอื่นก็บันดาลให้คนอื่น บันดาลให้ใครไม่ได้นอกจากตัวเองจะเป็น ผู้ทำเอง พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ก็มีส่วนหนึ่งที่ ตัวช่วย ช่วยอุปการะช่วยอุปถัมภ์ ช่วยทำให้บันดาล ในตัวเองให้ได้ พระพุทธเจ้า เป็นส่วนเรื่องของจิตวิญญาณ ที่พระพุทธเจ้าทรง ตรัสรู้ได้ปัญญาว่า วิธีทางปฏิบัติให้ถูกทางของ จิตใจ ต้องขึ้นต้นอะไร ขึ้นต้นด้วยการเป็นผู้ เมตตา หรือเมตตาตัวเอง <coughs> คิดจะช่วยตัวเอง ให้ไม่มีทุกข์ และเมื่อตัวเองไม่มีทุกข์แล้วก็อยากจะช่วยคนอื่นไม่ให้มีทุกข์เรียกว่า ขึ้นต้นด้วยเมตตาเมตตาคือการเป็นผู้ให้ ให้ ไม่โกรธไม่พยาบาทไม่อาฆาตไม่จองเวรไม่มีศัตรู แล้วก็ ให้ทานคือการเป็นผู้เสียสละเพื่อ ให้แก่คนอื่นได้บ้างเช่นเป็นเรามีพ่อเรามีแม่ เรามีพี่มีน้องมีเพื่อนมนุษย์เราก็รู้จักเสียสละ ให้แก่คนอื่นได้รับความสุขในเรื่อง ทุกอย่างที่เรามีจะให้เขา ฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาของความคิด ที่เป็นเรื่องสอนให้เห็นของจริง ว่าสิ่งที่เราทำมาในโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราทั้งหมดที่เรา จะดำเนินชีวิตไปให้ถูกต้องโดยหลัก ของชีวิต ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านไม่ให้ไปโทษใคร อย่าไปโทษว่าคนโน้นทำเราคนนี้ทำเราคนโน้นไม่ดีกับเราคนนี้ไม่ดี คนโน้นว่าเรา คนนี้ว่าเรา ท่านไม่ให้ไปโทษคนว่าเรา โทษว่าเราไม่ค่อยได้ว่าตัวเราเช่นว่า เราคิดอะไรเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตัวเรา คนที่มีทุกข์มากโดยมากก็จะคิดเรื่องไม่ดี คิดเรื่องไม่ดีส่วนตัวคิดไม่ดีเรื่องคนอื่น แล้วก็พูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีกับตัวเองและคนอื่น แล้วความไม่ดีใจก็จะตามมา ความเสียใจจะตามมาความคับแค้นใจจะตามมาเพราะเรา คิดไม่ดี พูดไม่ดีทำไม่ดีแล้วก็คบคนไม่ดี สิ่งที่จะเจอความสุขได้เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าก็คือตัวเองทำดี พูดดีคิดดีคบคนดี ดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามศีลห้าศีลแปด ตามหลักธรรมแล้วก็จะเจอแต่สิ่งที่สบายใจ สบายใจนี่มันใครยกให้เราไม่ได้ทุกข์ใจก็ใครยกให้เราไม่ได้พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนหลักของจิต สอนหลักของความจริงไม่ใช่ ให้งมงายไม่ใช่ว่าไปขอความสุขจากคนโน้นขอความสุขจากคนนี้ขอลาภจากคนโน้นขอลาภจากคนนี้ จะรวยจะจนไม่ใช่อยู่ที่คนอื่นให้เราจะสุขจะทุกข์ไม่คนอื่นพระเจ้าบอกว่า วิริเยทุกขมะจติบุคคลจะร่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรคนขยันเนี่ย สำเร็จทุกอย่าง ถ้าขยันหากินก็จะรวย ขยันเก็บทรัพย์ก็จะรวยขยันทำกินก็จะไม่จน ขยันสวดมนต์ภาวนาก็จะมีความสุขทางธรรม จะสำเร็จทางธรรม ท่านั้นจึงว่า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ 84,000 พระธรรมขันธ์ย่อลงมาที่จิตของเรา เราจะเอาอะไรล่ะ ในโลกนี้เราต้องการอะไร เราต้องการความสุขครอบครัวเรา เราต้องการอยู่กับครอบครัวเราให้มีความสุข เราก็ปรับปรุงจิตใจเราสิ ปรับปรุงจิตใจของเราให้มันสงบปรับปรุงจิตใจของเราให้มันมอง ทุกคนเข้าใจ มองทุกคนเข้าใจว่าเขาคิดอะไรกับเรา เขาทำยังไงถูกผิดยังไงเราก็ต้องมีคำว่าอภัย มีคำว่าทำใจได้ คนที่อยู่กับเราก็ต้องเป็นคนมีความคิด ว่าเราจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะเรา เช่นเป็นแม่ก็จะไม่ทำให้ลูกเดือดร้อนเป็นพ่อก็ไม่ทำให้แม่เดือดร้อน แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน คนเราถ้าคิดว่า คนอื่นเดือดร้อนเพราะเราเราจะไม่ทำ ใครเดือดร้อนเพราะเราพูดมากเราก็จะไม่พูด ใครเดือดร้อนเพราะมารยาทเราไม่ดีเราก็จะไม่ไปผ่านหน้าผ่านตาให้เขา เขาเดือดร้อนเพราะเราเราก็จะพยายามหยุดยั้งสิ่งที่ ทำแล้วคนอื่นเดือดร้อน เมื่อเราเกรงใจอย่างนี้เราเป็นสมบัติของผู้ดีอย่างนี้ พอเรารู้ว่าคนอื่นเดือดร้อนเพราะเราเราไม่ทำปุ๊บเนี่ยใจเราก็ไม่เดือดร้อน ฉะนั้นสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นเลยเมื่อเรารู้จักการห้ามจิตของเรา ฉะนั้นหลักธรรมพุทธเจ้าจึงว่า ธรรมที่ จะดับทุกข์ได้ธรรมที่จะเข้าไปถึงบุญกุศลได้ท่านบอกว่า ทำเอาเอง เช่นว่าคนเราเนี่ย ตายไปแล้วเนี่ย ตายไปแล้วใครจะช่วยได้ตายไปแล้ว คนที่จะช่วยตัวเองได้ก็คือตอนก่อนตาย ก่อนตายทำอะไรไว้เยอะเลยจนตอนตายทำบุญไว้เยอะ ทำความดีไว้มากจนสบายใจสบายใจทุกวัน ไม่สบายใจก็ทำใจห้ามได้ไม่สบายใจก็ คนอื่นเขาไม่สบายใจแต่ตัวเองทำให้สบายใจทุกวันจนถึงวันตาย เจ็บก็สบายใจ พอทำใจให้สบายได้เป็นบุญกุศลอยู่ตลอดเวลาตายไปแล้วไปไหน สบายใจ ไอ้ใจดวงนี้มันสบาย ทิ้งกายเป็นทุกข์กายตัวนี้มันไม่สบายแต่ใจมันสบาย พระพุทธเจ้าของเราทำมาแล้วพระองค์ทรงทิ้งกายที่ไม่สบาย เป็นชาติพระเวสสันดรอยู่116 ปี15 ปี พระองค์ทรงทำใจให้สบายด้วยการให้ทานมาตลอดชีวิต ให้ลูกให้เมียพอใจสบายแล้วพระองค์ทรงสวรรคตตายทิ้งร่างที่ไม่สบายไปเกิดชั้นดุสิต จิตก็เป็นเทวดาสบาย เป็นหมื่นๆโกดๆปีรอให้พุทธศาสนา ถึงบังเกิดยุคของพระองค์ทรงบังเกิดพระองค์ก็ทรงถูกเชิญให้ลงมาเกิด ก็เอาจิตที่สบายนะลงมา จะอยู่บนเทวดาก็สบาย แต่พระองค์อยากจะมาเกิดเพื่อจะปรารถนาเพื่อเป็นพุทธเจ้าสร้างบารมีมานาน เพื่อจะเอาจิตตรงนี้ทำให้เป็นการตรัสรู้ให้เข้าใจพระนิพพาน เพราะสวรรค์เนี่ยไม่เข้าใจเรื่องนิพพาน สวรรค์นี่รวยบุญจริงเสวยบุญจริงแต่สวรรค์ไม่ถึงนิพพานไม่เข้าใจนิพพานเพราะนิพพานนี่เป็นของวิเศษ ถ้าใครสำเร็จเราจะรู้หมดทุกอย่าง ถ้าใครถึงนิพพานเราจะรู้จักช่วยตัวเองได้พ้นทุกข์ ถ้าเป็นพุทธเจ้าก็จะช่วยคนอื่นนับไม่ถ้วนเลยถือว่านิพพานเนี่ยเป็นดวงปัญญา พระองค์จึงทรงปรารถนามาเกิดเพื่อจะไปนิพพานก็ต้องมาอาศัยร่างมนุษย์ มาอาศัยพ่อดีแม่ดีได้ร่างกายดี พอสมบูรณ์แล้วพระองค์ก็ทรงเอาร่างกายเนี่ยไปประพฤติปฏิบัติธรรมจนสำเร็จเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยปัญญา คือเอากิเลสที่ไม่สบายออก มีโลภมีโกรธมีหลงมีรักมีชังมีอคติลำเอียงพระองค์ทรงปฏิบัติโดยใช้ฌานญาณปัญญาพระองค์เนี่ยกำจัดไอ้กิเลสที่ไม่ดีเนี่ยทุกออกจากใจก็เป็นผู้บริสุทธิ์ถึงนิพพาน เมื่อจิตพระองค์ทรงนิพพานพระองค์ก็เอาปัญญาดวงเนี้ยที่สอนคนให้รู้จักวิธีการปฏิบัติธรรม รู้จักการตักบาตรทำบุญรักษาศีลห้าศีลแปดรู้จัก พระก็รู้จักการเดินจงกรมนั่งสมาธิรู้จักการเจริญสมถะวิปัสสนา พระองค์ทรงสอนจนจิตของพระองค์ทุกคนดี จนสำเร็จตามได้ ก็เชื่อว่าหลักธรรมพระองค์ทรงสำเร็จแล้ว ทรงสำเร็จเพราะว่า นี่คือสิ่งที่ทำเอาเอง สอนวิธีทำเอาเองนะ สอนให้ทุกคนทำเอาเอง บางคนบอกว่ายังไม่อยากจะไปนิพพานหรอก ยังอยากจะมาเกิดเป็นมนุษย์อยากจะมาเป็น คนสวยคนรวยคนฉลาดอ้าวก็ปรารถนามนุษย์สมบัติ พระองค์ก็ทรง ให้พรไว้สมความปรารถนาที่ตั้งใจ ก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ที่มีแต่ความสุขอีกเช่นเดียวกัน บางคนบอกว่ายังไม่ไปนิพพานขอไปเที่ยวบนสวรรค์พระองค์ก็ทรงเอา ก็ให้สมความปรารถนาที่อยากจะไปเที่ยวบนสวรรค์ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนทำเองหมดเลยในโลกนี้ ท่านั้นทำไมจึงไม่เข้าใจ ทำไมพระพูดนี่คนจึงไม่จะไม่เข้าใจก็เพราะคนเราไม่ได้ทำให้มันถูกใจตัวเอง ทำให้เขาถึงจิตของตัวเองว่าเราปฏิบัติในรู้เรื่องจิตของเราแค่ไหน คำว่ารู้ว่ารูปเป็นยังไงนามเป็นยังไงเนี่ยคนก็ยังตันอยู่เลยทุกวันเนี่ย มาวัดนี่แค่รูปนามก็ยังไม่รู้เลยรูปคืออะไรนามคืออะไร คิดดีคืออะไรคิดไม่ดีคือวิธีดับความคิดคือทำอย่างไร ทำใจให้ว่างทำยังไงทำให้ใจให้สงบทำไงก็ยังทำไม่เป็น ง่ายที่สุดก็คือมาวัดง่ายที่สุดก็คือตักบาตรง่ายก็คือการกราบพระไหว้พระ แต่บางคนยังทำไม่ได้ก็มียังกราบไม่ได้ยังไหว้ไม่ได้ยังศรัทธาไม่ได้ก็มี ฉะนั้นธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้าจึงเป็นหลักธรรมที่มาปฏิบัติให้แก่ตัวเรามีความสุขทั้งกายและใจสำเร็จผลในชาตินี้ ชาติหน้านี่มันเป็นผลจากคนที่เหมือนกับว่า เราต้องการเป็นชาวสวนเราก็หาเมล็ดผักพืชมาปลูก อนาคตเราก็จะได้มีสวนมีเมล็ดผักพืชอันนั้นกิน คือเจตนาที่ทำนั้นก็คือได้ เราเป็นชาวนาเราต้องการได้ข้าวเราก็ไปแสวงหาข้าวดีๆมาเพาะปลูกต่อไปชาวนาก็ต้องได้ข้าวกิน ถ้าบอกทำดีนี่เหมือนกัน ทำชั่วนี่เหมือนกันการกระทำเนี่ยมันจะมาเป็นผลให้แก่ คนที่ทำ พุทธเจ้าท่านก็พูดยืนยันเลยว่าในโลกนี้มันก็เป็นอย่างนี้เนี่ย แต่มนุษย์ที่พลาดพลั้งไปเพราะไม่รู้จักความจริงก็คือหลง หลงไม่ได้ทำความดีให้ตัวเอง ไปห่วงคนโน้นไปห่วงคนนี้ก็ไปทำให้คนโน้นแต่ก็ทำไม่ได้ช่วยคนไหนก็ไม่ได้ แต่คนเราที่ว่าพุทธเจ้าบอกต้องช่วยตัวเราก่อน พระองค์ทรงไปช่วยตัวเองตั้ง6 ปี พระองค์สำเร็จแล้วก็ช่วยคนได้ทั้งโลกที่ปฏิบัติตามพระองค์ ฉะนั้นจึงว่า เราเป็นชาวพุทธเนี่ยจะต้องเข้าใจหลักการปฏิบัติตามพุทธเจ้า จึงจะรู้เห็นเรื่องเรา ไม่งั้นเราก็จะไปรอสิ่งบันดาลเราอยู่เรื่อยบุญอะไรจะช่วยทำบุญอะไรก็ไม่ช่วยดิ มันต้องทำใจ นะทำใจ ให้มีสติทำใจให้มีสมาธิทำใจให้มันมีความสงบ อย่าให้มันฟุ้งซ่านฟั่นเฟือไปจนกินไม่ได้นอนไม่หลับควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ นั่นมันยิ่งไปใหญ่เลยนะ ยิ่งไปใหญ่เลยบางคน ฉะนั้นเรารู้เรื่องหลักของพุทธเจ้าแล้วครูเจ้าบอกว่าสิ่งที่จะบันดาลให้เราได้คือตัวเราเป็นผู้บันดาลบุญญาฤทธิ์ปัญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์จะเกิดขึ้น ก็ตัวเราเนี่ยเป็นคนทำอย่างในหลวงของเราเนี่ยเป็นพ่อแห่งชาติเนี่ย ใครบันดาลให้ในหลวง ใครบันดาลให้ในหลวง คนที่คล้ายจะบันดาลก็คือ ที่ช่วยในหลวงอุปการะให้ได้เป็นในหลวงก็คือแม่ แม่พ่อในหลวงเป็นองค์ที่ช่วยให้ในหลวงได้มีสติปัญญาได้นำหลักธรรมมาใช้ แต่จริงๆแล้วในหลวงท่านจะต้องคิดเองทำเอง มีปัญญาท่านพูดแต่ละคำของท่านเนี่ยแต่ละคำที่ออกมาจากใจของพระองค์เนี่ย เตือนสติคนหลง ท่านพูดได้ท่านทำได้ แล้วบารมีทุกคนก็ยอมรับว่าบารมี ของท่านทำไมมากมายก็ท่านทำท่านก็ไม่ได้คิดว่าท่านจะหาบารมีมากมายเลยท่านทำคิดช่วยคนอื่น ช่วยคนที่เดือดร้อนให้พ้นความเดือดร้อน ไอ้ความคิดของท่านมันที่จะช่วยคนมาก แต่ท่านก็ช่วยตัวของท่านให้เข้าใจในธรรมะพุทธเจ้า การเข้าใจในธรรมะพุทธเจ้าทำให้คนเราเนี่ยไม่หลง ไม่โลภมาก ไม่เห็นแก่ตัว ฉะนั้นพุทธศาสนาเนี่ยยังเป็นที่พึ่งของใจเราทุกวัน เราไม่ต้องไปมองไกลตัวเองเลยถ้าจะหาความสุขในครอบครัวเราก็ต้องมองตัวเราเป็นหลัก ว่าชีวิตเรายืนอยู่ตรงนี้เราก็ต้องพยายามทำจิตทำใจให้มันดี ไม่ต้องไปรอใครเลยนะ ไม่ต้องไปรอใครจะมายกความสุขให้เราตัวเรานี่จะเป็นคนยกความสุขให้ตัวเอง กินเดินนั่งนอนให้มีสติพยายามประพฤติปฏิบัติ คนที่มีทุกข์เข้ามาหาพุทธเจ้าเนี่ยสมัยพุทธเจ้าเนี่ยหมดทุกข์เลย พระองค์สอนให้วิธีปฏิบัติใจเลย ให้รู้จักควบคุมจิตตัวเองเลยอย่าคิดมาก อย่าเป็นทุกข์กับอดีตมากอย่าเป็นทุกข์กับอนาคตมาก ให้มองตัวเองให้มาก อย่าท่องเที่ยวไปไกลตัวเองให้อยู่กับจิตตัวเอง เพราะสุขทุกข์ใครทำให้เราไม่ได้จิตเราคิดเอง ดีใจเสียใจใครทำให้เราไม่ได้ใครมาตบตีให้เราดีใจเสียใจไม่ได้ เหมือนพระอรหันต์ใครมาทำไงให้หวั่นไหวให้เป็นทุกข์ไม่ได้ มันมีความสุขของเขาถาวรเสียแล้ว จิตคนเรามีความสุขถาวรแต่ใครมาตบตีไงมันก็สุขอยู่นั่นเอง แต่คนเราจิตไม่ดีเนี่ยยังไม่ทันมาตบมาตีเลย แค่เขามองหน่อยเดียวก็เป็นทุกข์เขาว่าหน่อยเดียวก็เป็นทุกข์ มันกลายว่าทุกข์ไว้ทุกข์คอยท่าไว้ตลอดเวลา ไม่ได้มั่นคงไม่ได้อดทนไม่ได้ต่อสู้อะไรเนี่ยอ่อนแอเกินไปนะ อ่อนแอต่อโลกเกินไปบางคนที่อายุมากๆเนี่ยอ่อนแอมากใหญ่เลย อ่อนแอเหมือนเด็กๆเด็กๆมันอ่อนแอเพราะมันไม่มีสติ คอยจะร้องหาแม่คอยจะร้องอย่างโน้นร้องนี้เพราะเขาไม่มีสติเขาอ่อนแอ แต่คนโตๆจริงๆอ่อนแอมากก็ทุกข์มากอีกบางคนก็หงุดหงิดจู้จี้ขี้บ่น ใครทำอะไรก็เอาแต่น้อยใจลูกน้อยใจหลานน้อยใจใครจะมาดูแลเรารู้สึกเหมือนว่ามองคนอื่นที่จะให้ความสุขตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่ได้ฝึกจิต ไม่ได้พุทโธลมหายใจเข้าพุทหายใจ พุทลมเข้าโธลมออกถ้าอยู่อย่างนี้นะพุทลมเข้าโธลมออกพุทลมเข้าโธลมออก พุทลมเข้าโธลมออกหนึ่งพุทลมเข้าโธลมออกสองพุทลมเข้า นับลมอย่างนี้วันทุกวันทุกวันเนี่ย ไม่ต้องให้ลูกหลานมาทำเลย เผลอๆลูกหลานจะต้องมาขออีกนะว่าโอ้ย ปู่ย่าตายายทำไมใจดีทำไมใจสงบ จะต้องมาเรียนความสุขกับเราอีกแต่นี่เราไม่พอ เพราะเราไม่เคยทำใจเราให้สงบ เราปล่อยไปอยู่กับลูกกับหลานปล่อยไปอยู่กับอดีตปล่อยไปอยู่ความกังวล จนไม่เป็นตัวของตัวเอง บางคนกลายจะเป็นคนน่าเบื่อน่ารำคาญ ทีแรกก็เป็นห่วงนะเข้าก็กลายเป็นคนที่ ไม่สามารถจะอดทนต่อความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับกายใจได้ ฉะนั้นอย่าไปรอคอยใครบันดาลให้เรานะบุญต้องทำเอาเอง การปฏิบัติธรรมะเนี่ยพุทธเจ้าปฏิบัติมาแล้วให้ผลแก่ทุกคน ทุกคนจะใจดี กว่าเดิม จะอดทนมากกว่าเดิมจะสงบมากกว่าเดิมจะปล่อยวางมากกว่าเดิมการประพฤติปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าทำให้คนเราพบความสุขในปัจจุบันและอนาคต แต่ถ้าพลาดจากตรงนี้เราจะไปหาใครให้เรา คนในโลกนี้มีความสุขกี่คน ไปแสวงหาสิใครมีความสุข พระพุทธเจ้าบอกให้ไปแสวงหาเลยนะใครมีความสุขมั่ง ยังเหมือนในหลวงท่านพูดเมื่อคืนเนี่ย บอกคนทั้งโลกบอกว่าคนที่มีความสุขที่สุดในโลกคือคิง The King had happy เนี่ย ในหลวงบอกว่า ฝรั่งบอกว่าในหลวงเป็นสุขที่สุดในโลกในหลวงบอกว่าไม่ใช่ ในหลวงจะสุขได้ในหลวงจะต้อง ทุกคนไม่ขัดแย้งกันทุกคนรักใคร่สามัคคีกันทุกคนมีความสุขหมดเลยในหลวงก็หมดห่วงในหลวงจึงจะมีความสุขแต่ทุกคนยังสุขสุขสุขทุกเนี่ยขัดแย้งกันตลอดเวลาเนี่ย บอกในหลวงไม่เป็นสุขแสดงว่าในหลวงเนี่ย ท่านเป็นห่วง ประชาชนทั้งหลายไม่มีความสงบสุข ไม่รักใคร่ไม่แตกแยกสามัคคีกันรัฐมนตรีรัฐบาล ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็ไม่มีความสุข ถ้าบอกว่าถ้าอยากจะให้ในหลวงองค์นี้มีความสุขทุกคนจะต้อง มองตัวเองว่า ตัวเองก็ใครว่าตัวเองไม่ดีก็ยอมรับใครว่าดีก็ยอมรับ ให้คิดว่าตัวเองก็ไม่ดีเหมือนกันดีเหมือนกัน แต่ไปคิดว่าตัวเองดีตลอดเวลาเนี่ย ในหลวงท่านก็รู้ว่า ไม่ทำให้ในหลวงมีความสุขแน่เพราะทุกคนคิดว่าตัวเองดี ก็เตือนอะไรกันไม่ได้